ไปดูการลงพื้นที่ของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งนำโดยคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะฮะได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ไปติดตามเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน เรื่องของสวัสดิการต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการแหละครับก็เป็นบรรยากาศของการจัดการสัมมนาที่ชื่อว่าการจัดสวัสดิการที่อาศัยเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน และก็มีในส่วนของคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ประธานคณะกรรมาธิการ ถัดมามีนางสาวรัชนกสุขประเสริฐเลขานุการคณะกรรมาธิการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสมุทรปราการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ รองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ รวมไปถึงประชาชนนะฮะคุณผู้ชมได้เข้าร่วมการสัมมนาณอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการแหละครับ โดยนางสาวรัชนกได้กล่าวแบบนี้นะฮะที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัยหนึ่งเป็น4ปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต แต่ก็มีประชากรอีกเป็นจำนวนมาก ยังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง เนื่องจากว่าปัจจัยทางด้านรายได้ที่น้อยอยู่ในขณะนี้ ก็เกิดปัญหากับการจัดสวัสดิการที่อยู่อาศัย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประชาชนอยากจะมีที่อยู่อาศัยแหละครับ เป็นการสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามกำลังความสามารถของแต่ละบุคคล นอกจากนี้มีอาสาสมัครในชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม และก็เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานทางด้านสังคมต่อไปด้วยสำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้ ก็จะเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ รวมไปถึงการรับฟังปัญหาการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ เกี่ยวข้องกับการจัดสวัสดิการด้านที่อยู่อาศัย การเข้าถึงระบบสวัสดิการแห่งรัฐด้านต่างๆ ด้วย รวมไปถึงการเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นำไปสู่การบูรณาการร่วมกันการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็น การเข้าถึงระบบสวัสดิการสังคม สามารถนำไปเผยแพร่ต่อประชาชนในพื้นที่ ให้เกิดความเข้าใจต่อไป เป็นการสร้างแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตในชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็งมั่นคงยั่งยืน และบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการจับไมค์พูดคุยกันในเวทีสัมมนาด้วย
ค่ะ
พบว่าปัญหาหลักๆของโครงการยกตัวอย่าง บ้านเอื้ออาทรแต่ละพื้นที่ จะเกี่ยวกับโครงสร้างเรื่องของอาคารชำรุด สถานที่จอดรถน้ำประปาไม่สะอาด ปัญหาของตัวบุคคล การบริหารด้านของนิตินะฮะนอกจากนี้มีผู้มีอิทธิพลด้วย มีประธานชุมชนจากภายนอกเข้ามามีบทบาทในส่วนของกรรมการ ภายในของชุมชนเอื้ออาทร รวมไปถึงปัญหาสุนัขจรจัดแมวจรจัดนะฮะคุณผู้ชมเคยได้ยินบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในการเคหะแห่งชาติ จะมีการรวบรวมปัญหากลับไปพิจารณาแก้ไขปัญหา ในขณะเดียวกันคณะกรรมาธิการ จะได้นำปัญหาต่างๆ ที่ประชาชนสะท้อนออกมา เข้าสู่วาระการประชุมของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้หากพูดถึงการทำงานของคณะกรรมาธิการ ได้ลงพื้นที่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดสมุทรปราการ แพร่กษา 14 ไปติดตามไปรับฟังปัญหา โดยทางประธานคณะกรรมาธิการบอกว่าภายหลังจากการลงพื้นที่ข้อร้องเรียนทั้งหมดของบ้านเอื้ออาทรภายใต้การกำกับดูแลของการเคหะแห่งชาติหลายโครงการเลยทีเดียวพบปัญหาคล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการพื้นที่สาธารณะพื้นที่ส่วนกลางโดยเฉพาะปัญหาที่จอดรถนะครับรวมไปถึงปัญหาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานพบปัญหาคุณภาพน้ำไม่มีคุณภาพผู้พักอาศัยต้องซื้อเครื่องกรองน้ำนำน้ำขวดมาบริโภคทำให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วเนี่ยนะครับแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นต่อไปสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามนะฮะคุณผู้ชมคุณณัฐชาบุญชัยอิสวัสดิ์ได้กล่าวเพิ่มเติมสิ่งสำคัญในการบริหารสวัสดิการสังคมของการเคหะแห่งชาติโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้มีรายได้น้อยอาศัยอยู่จำเป็นต้องเข้ามาดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการในส่วนของพื้นที่สภาพจิตใจของบุคคลต่างๆต่อคณะกรรมาธิการด้วยโดยนอกจากนี้จะนำโครงการต่างๆไปบูรณาการภายใต้โครงการการเคหะแห่งชาติทั่วประเทศต่อไปด้วยนะครับ